หวัดดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราได้อันนี้มา อันนี้คือ อ่าปลาซิวนะฮะปลาซิว เดี๋ยวเราก็จะทำเป็น อ่าก้อยปลาซิวเออ ก้อยปลาซิวแบบสดๆอันนี้อันนี้ไม่ใช่ปลาซิวนะอันนี้เขาเอิ้นปลาขาบของ เออตัวมันจะใสๆแล้วเห็นกระดูก เออนี่ปลาขาบของนี่นี่อันนี้ปลาขาบของ นี่ อ่าอันนี้ก็ถึงจะเป็นเรียกว่า อ่า ปลาซิวเออนี่ ปลาซิวนะฮะ นี่เดี๋ยว วันนี้กะ เหมือนเดิมครับ นะฮะไม่ได้กินก้อยงัวก้อยเงื้อคือจังเพิ่นดอก <laughs> นะไม่ได้กินก้อยขมต้มแซ่บเออซอยจุกซอยจุไม่ได้กินหรอกฮะเรามากิน ก้อยปลาซิวเออนี่มา แล้วก็ เอานี่ใส่ลงไป กัง อันนี้ล้างแล้วด้วยครับล้างแล้วนะครับนี่ล้างแล้วพอล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลงไป นะครับทีนี้ก็ เราก็จะ ใส่ผักเลยเออใส่ผักไปก่อนเลย อันดับแรกนี่ นะฮะ ใส่ผักลงไป ต้นหอม ใส่ ผักชีต้นหอมลงไปเอามีดไปไหน เออ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยเนี่ยทำก้อยปลาซิวเนี่ย หั่นกัน แล้วก็ หั่นผัก เดี๋ยว จะมีคนถามว่าเอา อัน เฮ็ดอันก้อยยังไงก็คือจังอันใส่ผักก่อนว่าติ <laughs> ทำไมเราใส่ผักก่อนทำไมเราไม่ปรุงก่อนแล้วใส่ผักทีหลังใช่ไหมฮะเออ นี่ เออแล้วเราก็ไม่ทำเหมือนเขาไงเขาก็ต้องใส่ผักทีหลังใช่ไหมเออคนอื่นเขาใส่ผักทีหลังนะผมใส่ผักก่อนเออเราไม่อยากเหมือนคนอื่นแค่นั้นเอง <laughs> อ่ะนะฮะทีนี้ก็ เอา ผักใส่ก่อนเลยนะฮะเพราะว่าไม่อยากเหมือนคนอื่นต้องใส่ผักก่อนนะฮะเออ แบบนี้ทำไมต้องใส่แบบนี้ใช่ไหมฮะทำไมต้องใส่แบบนี้ คำตอบก็คือ ไม่อยากเหมือนคนอื่น <laughs> นะฮะเออไม่อยากเหมือนคนอื่นแค่นั้นเองเลยใส่แบบนี้ ปักอย่างนี้ เออ ปั๊บเดี๋ยวกันนะ นี่ จากนั้นก็ น้ำปลาเออลงไป น้ำปลาเสร็จก็ มะนาวเออมะนาวมะนาว มะนาว นี่มะนาว เอ้าทำไมบีบใส่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็เพราะว่า ไม่อยากเหมือนคนอื่น <laughs> นะฮะใส่มะนาวลงไป มะนาวลงไป อุ้ยกลิ่นมะนาวเนี่ยหอมแบบ ดมแล้วมันสดชื่นเออ กลิ่นมะนาวเนี่ยนะฮะ อ่าดมแล้วมันสดชื่น เออ น้ำปลามะนาวแล้วก็ ผงนัว ผงนัวก็ ใส่ลงไปใส่ผงชูรสลงไปเออนี่ ทำไมใส่อย่างนี้วะที ไม่อยากเหมือนคนอื่นไง <laughs> แล้วก็ พริกป่นเออพริกป่นลงไป อันนี้บ่กล้ายกสูงเด้มันจะปิวใส่ตาเจ้าของ <laughs> นะฮะ เราไม่กล้ายกสูงเดี๋ยวปิวใส่ตาตัวเองเออนี่ ฟ้าบ ข้าวคั่ว ลงไป โอเค ครับ นี่ก็ คนเลย ว้าบ อุ้ย อุ้ย อุ้ยออกมาอย่างนี้เลย เฮ้ย กลิ่นนี่ใช้ได้เลยเห็นไหม นี่ สดๆเลย ไหว จากนั้นก็ห่อใส่ใบตองเออเรา อันไม่ได้กินดิบด้วยครับเราไม่ได้กินดิบนะฮะเออเราไม่ได้กินสดๆแต่ก่อนเขาก็กินกันสดๆนี่แหละ นี่ นะ กินสดๆแต่อันนี้ ไม่กินสดๆเอาไปทำให้มันสุกก่อนโอเค ใบตอง เอาใบตองมารองน้ำตา พรศักดิ์ส่องแสงโยก นะฮะ อ๋อ โอเค เอานะฮะจากนั้นก็เอาไปย่างไฟเออเราย่างบนเตาแก๊สนี่แหละ นะฮะไม่ได้เตาถ่านเลยเนี่ยเอาเตาแก๊สเอาเพื่อความรวดเร็วห่อใบห่อใบตองหนาๆเอานะครับ เราห่อใบตองหนาๆเอามันไม่ไหม้หรอกนะครับแล้วปลามันตัวเล็กมันสุกแป๊บเดียวนะครับอ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือก้อยปลาซิวแบบสุกๆของเราเชิญแซบนัวด้วยกันครับผม วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข เอานะครับ <coughs> เสร็จแล้วเรียบร้อยอันนี้คือนะครับ หมก ปลา <laughs> ก้อยปลาซิวพ่อแม่น้องเออก้อยปลาซิวนะครับ เออกินก้อยปลาซิวกับข้างซอกตึกเราย้ายมากินจากแต่ก่อนเอาชีวิตรอดในป่าอันนี้มาเอาชีวิตรอดอยู่ในสลัม <laughs> เอาชีวิตรอดอยู่ในสลัมหนึ่งวันกับ ก้อยปลาซิวแสบๆสูตรบ้านๆเออสูตรของผมเองนี่แหละนะฮะ มา ทีแรกว่าจะกินดิบแหละนะฮะเขาไม่ให้กินดิบนะครับปลาสดปลาดิบเขาห้ามกินนะครับเราต้องกินให้มันสุกนะฮะเออกิน กินกินให้มัน ถูกสุขอนามัยให้มันสุกผักนี่ก็สุกคือกันเนี่ยอันนี้ สะเดาเออยอดผักกระเดาลวกแล้วลวกแล้วนะฮะ มาเนี่ย พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั่วโลกนะครับ ต่อไปเป็นรายการ กินข้าวคำใหญ่ๆให้คนเบิง <laughs> มาคำแรก ตุ้ยนุ้ยลงไปมันจะแซ่บไหม ข้าวเหนียว เล็บตัดแล้วเด้อเล็บอ่ะ อืมเล็บตัดแล้วนะเออมือก็ล้างแล้วเล็บก็ตัดแล้วนะครับมา กินเลย โอ้ย นี่ ก้อย ปลาซิวคำใหญ่ๆ แซ่บ เออว่ะ อืม ยอดสะเดาขมๆจักน้อย อืม ตุ้ยลงไป โอ้ย ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินก็ลองเบิ่งสูตรนี้นะฮะ เรา เขาเรียกอะไร เปลี่ยนจากการ อ่า กิน กินดิบๆเนี่ยมากินสุกการปรุงสุกมันหอม เวลาเอาไปหมกใส่ใบตองเนี่ย นะฮะเวลาเอาไปหมกใส่ใบตองเนี่ยมันหอมหอมพริกข้าวคั่วมันจะหอมขึ้น พวก อ่าหอมแดงอ่าผักชีจีนอ่าอะไรที่เราใส่มันจะหอมขึ้นเวลาเราไปทำให้สุก จะหอมขึ้นกลิ่นคาวปลาเนี่ย กินข้าวปลาเนี่ยมันสิลดลงนะฮะเออนี่ เราได้ยอด ก็เรียกอะไร ถ้าหน้าหนาวเนี่ย ถ้าหน้าหนาวเราจะได้กิน ดอกสะเดาเออดอกผักกระเดาแต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนหน้าร้อน อ่าเราจะได้กินยอดมัน ที่มันโป่งเออมันโป่งออกใหม่ๆเนี่ยที่มันแทงยอดออกมาเนี่ยใหม่ๆเลยมันจะอ่อนๆนะฮะนี่ อย่างนี้เลยนะฮะปั๊บ ฟับ ขมอ่ำลำ เหนียวตุยตุยอ่ะ กินของมะนาว กินของมะนาวกับหอมขึ้นในพ่อพี่น้องนะฮะ ผักก็ล้างแล้วนะฮะ นี่ สุดยอด เอ๊ะมันทำอะไรได้อร่อยบ้าง หนึ่งหมกใช่ไหมเออหนึ่งหมกสอง อ่าก้อยนะครับสาม เอาไปตากแดด เอาไปตากแดดแล้วก็เอามาทอดกินกับส้มตำ เออเอาไปตากแดดแล้วทอดกินกับส้มตำก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนจะ อ่าปรุงเป็นอาหารเป็นปลาเล็กปลาน้อย อืม ปลาเล็กปลาน้อยกั้งมันก็ไม่เยอะนะฮะกั้งก็ไม่มีแล้วก็เคี้ยวได้ทั้งทั้งตัวเลยนะฮะเพราะกั้งมันเล็กนิดเดียวนะครับอืม อืม อืม ไม่อยากว่าจะกินข้าวโปม <laughs> ข้าวขอหน่อยลงหน่อยลง หวานเป็นลมขมเป็นยานะฮะเพราะว่า สะเดาเนี่ยมันก็เป็นสมุนไพรอีก ชนิดหนึ่ง ในประเทศเรา นะฮะ เขาเรียกว่ามันช่วยต้านไวรัสต่างๆมันจะช่วยต้านไวรัสต่างๆนะฮะ ที่เข้าสู่ร่างกายเราแล้วกินสะเดานะครับ ต้านหวัด นะฮะ ส่วนผักกาดขาวก็ ผักกาดขาวก็ช่วยเขาเรียกอะไร ป้องกันมะเร็งลำไส้เออมีแต่ประโยชน์ประโยชน์ทั้งนั้นนะเนี่ย ได้โปรตีนจากปลาเออได้ ความ เป็นสมุนไพรจากผักที่เรากินนะครับเออนี่เป็นไง ครบห้าหมูหรือยัง ยังไม่ครบห้าหมูใช่ไหมวันนี้เอาสามหมูพอ <laughs> ที่มันโดนความร้อนมาเนี่ยพี่น้อง ที่มันโดนความร้อนมาเนี่ยมันยังไม่กินมะนาวอยู่เด้ อืมกลิ่นมะนาวที่โดนความร้อนยังมี ยังเหลือกลิ่นมะนาวอยู่นะอืมหอมกลิ่นใบตอง หอมกลิ่นใบตองหอมกลิ่นมะนาวเออ ครบถ้วนครบทุกมิติเลยเออ แซ่บ เป็นตาแอบแสบบ่ลอกแบบบ้าวเบาบ้าวบอยแอบแสบ <laughs> รู้จักไหมบ่าวบ่าวบ่าวบอยแอบแสบอืม ช่องบ้าบอยแอบแสบ เราไปหาลีกินเอออันนี้ก็ลอกแบบเล่าให้กันผมก็เป็น พี่พี่ แอบแสบ <laughs> มันอร่อยไงเออเขาเรียกว่าที่เขาตั้งชื่อว่าแอบแซบเนี่ยนะฮะเพราะว่า อ่ามันอร่อยจนแบบต้องไปแอบกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออเขาคงจะคิดอย่างนั้นมั้งนะแต่ผมก็ไม่ได้แอบหรอกผมก็ชอบ หากินตามบรรยากาศทั่วไปที่เราอ่าถนัด <laughs> ชอบบรรยากาศแบบไหนก็หาเป็นนั่งกินทั่วทิพย์ทั่วแดนเราให้พี่น้องนะฮะ วันนี้นั่งกินอยู่บ้าน เพราะว่า แดดมันแรงไม่อยากไปนอกบ้านไม่ใช่หรอกกลัว ผิวเสีย ย่านผิวเสียไปพี่น้อง กลัวแบบ อ่าดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กลัวแบบไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ยเออ เราต้องหาที่ร่มๆกินจะได้ไม่อ่าผิวจะได้ไม่เสียนะจะได้หน้าตาแบบ ปึงปังดึงดังดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ย่องอยู่ของคนนี้ทั้งกินทั้งย่องอยู่ของจักแมนยั้งมาติเอา ไม่มีเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่ากินข้าวคนเดียว กินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียว แล้วก็ นั่งโม้คนเดียว <laughs> ไม่มีใครเขาเรียกอะไร ไม่มีใครว่างไม่มีใครว่างมากินมาทานข้าวกับเรานะฮะ ลูกเมียกับบ่มี ผู้สาวกะบ่มีผู้สาวเขาถิ่มแล้ว <laughs> เขาบอก พาทำอะไรก็ไม่รู้พากินอะไรก็กินอะไรก็ไม่รู้ผู้สาวเขาก็เลยถิ่มจ่อยนะฮะเพราะว่าเราเป็นคนแบบ บ้านๆนะฮะไม่ใช่ไฮโซไม่ใช่อะไรแบบแต่งตัวอะไรดูดีใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเขาบอก ผู้ชายอะไรไม่รู้ไม่เรียบร้อยไม่ perfect เขาก็เลยทิ้งเราไปอืม พามากินอะไรก็ไม่รู้ปลาสงปลาซิวปลาสร้อยเขาบอกกินไม่เป็น <laughs> ผมก็กินเป็นเออแล้วกินแซ่บแล้วกินคำใหญ่ๆกินคำโป่มด้วยนะฮะ นี่กินนี่ มันต้องงี้ มันต้องกินแบบ อ่า แซ่บโผดคำโปม เวอร์โกด กินแบบ กินคนเดียว กินข้าวคนเดียวเนี่ย หรือทานข้าวคนเดียวเนี่ย เราจะกินท่าไหนก็ได้ทำงอกแงกงอกแงกอย่างนี้ก็ได้ <laughs> เวลาไปกินกับคนอื่นเราต้อง สำรวมไหมครับต้องค่อยๆรับประทานนะครับอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปกินกับคนอื่นอย่างเงี้ย อืม กินข้าวโป่มก็ไม่ได้นะต้องค่อยๆกิน นะครับ ค่อยๆกินแล้วก็ค่อยๆเคี้ยวนะครับผมอย่างนี้นะครับ อืม อร่อยมากเลย แล้วก็กินคำ เล็กๆนะครับ อืม แล้วอืม แต่ถ้ากินคนเดียวแบบนี้แหละ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ กินคนเดียวกินท่าไหนก็ได้เออกินคนเดียวกินท่าไหนก็ได้ บึ๊บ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 เฮ้ย ตึง ตึงตึ๊บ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  ตึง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  ตึ๊บ กินท่าไหนก็ได้ถ้าเรากินคนเดียวอืม บ่ได้เมาเหล้าขาวเลยอืมบ่ได้กินเหล้าเลยเนี่ย แต่ทำเป็นแบบสนุกสนานนะฮะ อืม อันนี้ อันนี้คือ ปลาขับของ อันนี้ปลาขับของนะไม่ใช่ปลาซิว นะ เอออืมอืมกั้งมันเยอะ ตัวมันใหญ่กลางมันหลายบ่แสบพ่อพี่น้องสู่ปลาซิวเฮาบ่ได้นะฮะ เออนี่ กินท่าไหนก็ได้กินคนเดียวอืม แต่ถ้าไปกิน แต่ถ้าไปกินร่วมกับคนอื่นนะครับเราก็ต้อง ค่อยๆป้อนข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ค่อยๆใช้ข้าวเหนียวเนี่ยนะครับจิ้มลงไปนะครับผมอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ กินแล้วก็ค่อยๆเอาเข้าปากนะครับผม แล้วก็ค่อยๆเคี้ยว อืม อร่อย แล้วก็ ค่อยๆวางมาดนะครับผม แล้วก็ค่อยๆชมพ่อครัวว่า อืม อร่อยมากเลยครับ เป็นเกียรติมากเลย ที่ได้มาทานข้าวกับข้าว ฝีมือของคุณพี่อร่อยมากเลยครับอืมนี่เวลาไปทานข้าวกับคนอื่นเราต้องอย่างนี้แต่เวลากินคนเดียวแล้วก็ อร่อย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 อืม เอา โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวสิเบิ้งปัญญาวันขักผด <laughs> ไป เดี๋ยว ขอเวลานั่งกินก่อนนะฮะ ใครยังไม่กินข้าวก็ แซ่บๆนำกันนะครับ แต่ถ้าในกินข้าวก็แซ่บๆนำกันพี่น้องก้อยปลาซิวโอเค สุดยอด เอานะครับเรียบร้อยลงไปสำหรับอาหารมื้อนี้กับวิถีชีวิต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสูตรทำกินบ่อยนะผมว่าผมชอบ นะครับเออผมก็ทำกินบ่อยเหมือนกันนะสูตรนี้นะฮะกินข้าวแล้วนะครับเราก็ต้อง ตามด้วยของหวานของหวานของเราอันนี้คือเมนูของคนอ้วนตึงเคยได้ยินไหมคำว่า อ้วนตึงกินหนึ่งบักอื้อบ่ปอกเปลือกเออ เนี่ยถ้าไม่อยากให้เพื่อนเขาล้อว่าอ้วนตึง เอออ้วนตึงกินหนึ่งบักอื้อบ่ปอกเปลือกเราก็ต้องทำการปอกเปลือก นะเราต้องทำการปอกเปลือกฟักทองซะก่อน นะฮะ ต้องทำการปอกเปลือกฟักทองซะก่อนเราจะได้ไม่ต้องโดนล้อไงว่าอ้วนตึงกินหนึ่งบักอื้อบ่ปอกเปลือก <laughs> อันนี้ปอกแล้วนะเออห้ามห้ามล้อกันได้ว่าอ้วนตึงเด้นะฮะเออต้องว่าเอ่ออ้วนพอดีกินฟักทองแล้วปอกเปลือกเอออ้วนพอดีกินบักอื้อปอกเปลือกเออ อืม หวาน อืม หวานเจี๊ยบพุ่งจูด อ้วนพอดีกินฟักทองแล้วปอกเปลือก อ้วนพอดีกินมะอึปอกเปลือก อ๋อโอเค เรียบร้อยครับผมนะครับความสุขเล็กๆน้อยๆของคนตกงาน <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนตกงานนะครับ หากินตามภาษานะครับมีปูกินปูมีปลากินปลาถ้ามันมีทั้งปูทั้งปลากะหา ห่าวหาผักหามีมาลวกกินกับแก้วนะครับแค่นั้นเองนะครับความสุขเล็กน้อยของ อ่าคนบ้านนอกนะครับคนบ้านนอกคน อ่าวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะเออคนขอนแก่นนี่แหละ <laughs> ว่าหลอนๆนะคนขอนแก่นนี่แหละครับนะครับอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ เล่นเฮียนน้อย <laughs> พอเป็นแรงใจเล็กน้อยในการเล่นเฮียนน้อยของผมต่อไปนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอคำว่าสวัสดีครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ แสบโปดคำโปม สุดยอด